เป็นคนทำร้านกาแฟอะ สมชายนั่นน่ะ
อ๋อ นี่นะ ที่ว่านั่นนะ
154 นะครับ โรงเรียนเพอร์แบงค์นะครับ ประเทศออสเตรเลียนะครับ สนับสนุนงบประมาณสร้างอาคารเรียนชั่วคราวจำนวนหนึ่งหลังนะครับ และสนามกีฬาอเนกประสงค์นะครับ
น้องนักเรียนที่
และนอกจากบูธไส้อั่วของเราแล้วนะครับ ยังมีบูธผู้ใหญ่ใจดีและผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมได้เห็นก็คือ รายละเอียดนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้รับชมในบูธและในห้องเรียนด้วยนะครับครูบอลครับ
ค่ะ แขกผู้มีการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาแม่ คือภาษาลาหู่ดำเนี่ยค่ะ
เราก็ได้รับความอนุเคราะห์คุณจักรินทร์ วิวัฒน์นะครับ ได้มอบที่ดินและ ได้มอบที่ดินฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับของโรงเรียน
เราในวันนี้นะคะ ว่าโรงเรียนได้นำงบประมาณมาพัฒนาโรงเรียนด้านไหนอย่างไรบ้าง
กิจกรรมในวันนี้นะครับว่ามีวัตถุประสงค์ด้านใดบ้างที่เราได้จัดเรายังได้รับมอบคอมพิวเตอร์จำนวน 20 เครื่องครับกวางครับ
ค่ะ ซึ่งคอมพิว
การเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 148 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน โรงเรียนบ้านปางห้วยตาด เป็นกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง ใช้ภาษาแม่คือภาษาลาหู่ของตนเองในชีวิตประจำวัน ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านการศึกษา คือ เมื่อได้เข้าเรียนในโรงเรียน ภาษาเป็นอุปสรรคสำคัญในการสื่อสารและการเรียนรู้ระหว่างครูกับเด็ก เพราะครูกับนักเรียนพูดคนละภาษา โดยเฉพาะในวัยเริ่มต้นของการเรียน จึงส่งผลต่อทัศนคติและการเรียนรู้ของเด็กในระยะยาว ทำให้อาคารเรียน อาคารประกอบการ ห้องน้ำ บ้านพักครู มีสภาพชำรุดทรุดโทรมตามสภาพการ ขาดความสะดวก ความปลอดภัย อีกทั้งยังได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศฝนตกลมพายุรุนแรงบ่อยครั้ง ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน เนื่องด้วยโรงเรียนตั้งอยู่ในท้องที่ห่างไกลทุรกันดาร การเดินทางคมนาคมยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน ถนนลื่น การสื่อสารไม่สะดวก ทำให้การซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบการ ใช้งบประมาณมากกว่าปกติ จึงเป็นเหตุทำให้โรงเรียนมีสภาพชำรุดทรุดโทรม ไม่ปลอดภัยต่อนักเรียนและครูในการจัดการศึกษา และปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้รับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียน ทั้งอาคารเรียน อาคารประกอบการ ห้องน้ำนักเรียน แปลงเกษตร และบ้านพักครู รวมถึงงบประมาณในการจัดจ้างครูหมู่หรือครูทวิพหุภาษา โดยได้รับงบประมาณจากคุณกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ร่วมกับกรมศุลกากร เป็นเงินทั้งสิ้น 1 ล้านบาท เพื่อดำเนินการปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนบ้านปางห้วยตาดให้มีความพร้อมในการจัดการศึกษา สะดวก ปลอดภัยต่อคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา และเพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียน มีคุณภาพตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรสถาน
ประธานสวนนงนุชพัทยา ประธานในพิธี ผู้แทนงานพอสังเขปดังนี้ 1. เพื่อเป็นสิริมงคล เนื่องในวันครบรอบ
ปี จากการที่ทางโรงเรียนมีความประสงค์ให้ผมช่วยดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมสิ่งต่างๆภายในโรงเรียน ฝั่งสนามกีฬา พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาโต๊ะเก้าอี้ชั้น
ขึ้นนะคะ เป็นการส่งมอบงานนะคะในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ขอเสียงให้กับการเปิดงานของเราในวันนี้ด้วยนะครับ จ่าโป จ่าโปเนาะ จ่าโป บ๊ายบายนะครับ
โอเคเลย
ค่ะ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณกำพล ตันสัจจา
เคลื่อนตัวเข้าสู่เวทีนะคะ สำหรับการแสดงในวันนี้นะคะ ก็ได้ขอความอนุเคราะห์จากนักตีกลอง จาเวแมเล่น จาเว ค่ะ ท่าน หลังจากที่เราหาไร่ได้แล้ว หาที่ทำกินได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการถางหญ้านะคะ แล้วก็เอาวัชพืชออก หรือว่าเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกนะคะ
แต่ว่ามันมี
จะมองสักที
ไหนบอกว่าหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
2 3 le, awˬ pa e hk'a laˬ ve k'o teˇ hkui yaˇ
และลิ้น ใช่ ลิ้นคืออะไรลูก อะไรอ่ะ ค่ะ มีอะไรอีก ต่อไป อีกอันหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่ง มาเร็ว ดูนะ ฮึบ เด็กๆ กอดอก งอแขน เหยียดแขน งอแขนค่ะ เหยียดแขน ถูกต้อง เหยียดแขน
จะสังเกตนะคะว่าเด็กบนดอยจะเป็นเด็กสาย
ชื่ออะไร ชื่ออะไร อันนี้แนะนำ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ พูดดีๆ พูดดีๆ ชื่ออะไร เพื่อนในห้องมีกี่คน
ส่วนใหญ่ไม่มี
16 คน DLTV ได้ใช้ไหม
ค่ะก็ขออยากจะขอบพระคุณคุณกำพลตันสัจจานะคะประธานสวนนงนุชพัทยาค่ะที่ได้มามอบสิ่งดีๆทั้งทางวิชาการนะคะแล้วก็ทั้งทางปรับปรุงภูมิทัศน์ทุกอย่างทั้งโรงเรียนเลยให้กับโรงเรียนของเรานะคะให้กับเด็กนักเรียนของเราซึ่งเป็นเด็กชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์ลาหูดำนะคะได้มีความสุขแล้วก็อยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุขค่ะนักเรียนมีทั้งสิ้น148คนค่ะมีคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา118ท่านค่ะเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล2ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะค่ะโรงเรียนได้ก่อตั้งเมื่อ69ปีมาแล้วค่ะวันนี้ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณกำพลได้มามอบ งบประมาณในการจัด สร้างอะไรทุกอย่างในวันครบรอบ69ปีของเราค่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทำให้โรงเรียนได้พัฒนาขึ้นมากๆเลยค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่เราอยู่บนพื้นที่สูงนะคะแล้วก็เป็นชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์ก็เลยทำให้การคมนาคมค่อนข้างจะลำบากถ้าหน้าฝนก็ทางชำรุดนะคะหรือไม่งั้นก็ไฟฟ้าดับบ้างประปาไม่ค่อยเสถียรบ้างซึ่งเป็นประปาภูเขาค่ะในส่วนของการศึกษาเราก็จะพบปัญหาเด็ก ตัวเล็กๆนะคะชั้นอนุบาล2อนุบาล3ที่ไม่สามารถสื่อสารกับผู้ปกครองกับคณะครูได้ทำให้เกิดปัญหาการ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ก็ได้งบประมาณแล้วก็ได้ความร่วมมือจากคุณกำพลด้วยในการเข้ามาช่วยเรื่องนี้แล้วก็ จากทุกๆฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของเราหรือชมรมทวิพหุภาษาที่มาช่วยเราในครั้งนี้ด้วยค่ะก็อยาก เชิญชวนนะคะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะหรือว่าจะเป็นหน่วยงานอื่นๆที่เห็นความสำคัญของการศึกษาในบนพื้นที่สูงของเราอะค่ะให้ มีความเท่าเทียมกับ เด็กข้างล่างนะคะ ได้รับอะไรที่มีความเท่าเทียมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้สึกขอบคุณแล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ อยากได้ สนามเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็อยากต่อเติมห้องคอมแล้วก็ให้มันใหญ่กว่าเดิมค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ชอบตรงไหนมากขึ้นอะไร
บัวอาคาร
แต่ก่อนตัวอาคารเป็นยังไง
แต่ก่อนนี่คือไม่ได้ สวยแบบไม่ได้ดูดีแบบนี้มาก่อนเลยค่ะใช่ค่ะ
มากันยังไง
ตอนแรกผู้ปกครองมาส่งค่ะแล้วตอนเลิกเรียนก็เดินกลับบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ